สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ นะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาอธิบายรายละเอียด นะครับ นะ ตู้เคลื่อนที่ นะ ที่ผมเพิ่งทำเสร็จ นะ ที่ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นะ ที่มี นะ แฟนผม นะ เป็นคน ใช้งานนะฮะ นะ ซึ่งจะเอาไว้ทำงานหลังบ้าน ถ้าเกิดไม่ทำงานหลังบ้านก็จะ ใช้เปิดทีวี นะ หกสิบห้า นิ้ว นะ ดูตั้งแต่ สองทุ่มยันจนถึง สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็จะ ปิด การทำงานนะครับของตู้นี้นะครับ นะ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็คือตู้เนี้ย คือมันเป็น power box มาก่อนนะครับ ซึ่งจะมีแบตเตอรี่สอง สองลูกนี้นะครับ นะ เป็นตัวที่อยู่ในนั้น คือปัญหาของที่สร้างตู้นี้มาก็เพราะว่า มันหนัก มันหิ้วยากนะครับ นะ เวลาที่เราหิ้วแบตหนักๆไปแบบนี้ นะครับ มันก็จะหิ้วยากนิดนึง ผมก็เลย คิด นะ พอ พอดีมี ที่เข็นของมันเก่าเลย อันนี้ผมมาพ่นสีเอาใหม่นะครับ นะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่ผม ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ นะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับ เอามาค้ำ มาแล้วก็เป็นซีไลน์ที่ สมัยนั้นตอนนั้นนะผม สร้างบ้านมันก็เหลือก็มาใช้งานนะฮะ ส่วนที่ซื้อใหม่ก็มี <coughs> เจ้าตู้ชุด control นี้ครับ ซื้อใหม่ครับ นะ ซื้อใหม่ทั้งหมดครับ ครับ คือเฉพาะตู้อย่างเดียวของข้างในไม่เกี่ยวครับ คือย้ายจากของ power box เข้ามาในตู้นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ซื้อก็คือตัวนี้ก็จะซื้อนะ ตัวนี้ก็ซื้อครับ นะ ตัวละสิบบาทครับ เนี่ย ตัวนี้ ตะแกรงเป็นตะแกรง ติดไว้ครับ แล้วก็มีพัดลมหนึ่งตัว ก็สวิตช์หนึ่งตัวนะฮะ ที่ซื้อมานะครับ แล้วก็มีเพิ่มแบตเตอรี่อีก หนึ่งลูกนะฮะ นะ แบตเตอรี่เป็นมือสองทั้งนั้นเลยฮะ มือหนึ่งมีลูกเดียวฮะ นอกนั้นเป็นมือสองทั้งหมดครับ ที่ใช้งานอยู่ครับ ส่วนโครงสร้างนะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นะ โครงสร้างของเราครับ ซึ่งมัน ก็ดูก็เคลื่อนที่ง่ายอยู่ครับ เพราะว่าเป็นปูน ทางเดินเข้าไปนะครับ เพราะว่า อ่าแล้วมา เดี๋ยวมา เริ่มต้นการเปิดใช้งานครับ การที่จะเราเราจะดูโวลต์ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ของโวลต์ ดี ซี นะฮะ ก็เปิดช่วงนี้ก่อนเลยฮะ เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ ผมทำซ่อนไว้ข้างในฮะ จะเปิดไว้ตลอดก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าทำซ่อนไว้ครับ มือเดียวไม่ถนัดนะ เปิดตัวนี้ครับ นะเปิดตัวนี้ก็จะนะมีตัวบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตตอนนี้แบตเหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคืนใช้ไปมั่งแล้วนะฮะ นะ <coughs> เมื่อคืนใช้ดูทีวีไปนะฮะสองชั่วโมงกว่าๆครับ ขั้นแรกก็จะอธิบายเรื่องของภายในฮะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมี เอ็ม พี พี ที นะฮะ Suer ยี่สิบ แอมป์นะหนึ่งตัวนะฮะ นะซึ่งเป็นตัวชาร์จลงเข้าแบตเตอรี่ แล้วจากนั้นก็มีเบรกเกอร์ ดี ซี หนึ่งตัว ครับที่มาจากแผง แล้วเบรกเกอร์ ดี ซี ลงแบตหนึ่งตัวนะครับนะที่ลงจาก นะ charger ลงแบตนะครับแล้วก็เข้าอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ อาร์ ดี เอ นะครับนะ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ นะครับ ซึ่งเป็นวัตต์ที่เขาเขียนว่าเป็นวัตต์ peak นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์ นะครับนะแล้วก็มีปลั๊ก ซึ่งตู้มันแคบนะติด ติดไปก็เลยหาปลั๊กแบบที่มันพับได้นะครับมาใช้งานแล้วก็มีปลั๊ก เต้าเสียบนะครับ นะที่ต่อ ออกไปด้านนอกเพื่อจ่ายไฟ เอ ซี นะเอาไว้ใช้งานนะครับ นะซึ่ง ตัวนี้ก็ เจาะรูไว้ระบายนะรูระบายพัดลมเวลาที่ทำงานหนักอินเวอร์เตอร์พวกนี้จะมี พัดลมระบายความร้อนออกมานะครับ อ่าอันนี้ก็คือด้านในของ นะตู้ชุดนี้นะครับก็จะมีอีกตัวก็คือตัวดีเลย์ ดีเลย์ตัวนี้เป็นดีเลย์ของ รถยนต์นะครับดีเลย์ของรถยนต์นะซึ่ง เอามาใช้ตัดต่อสวิตช์ นะเชื่อมต่อกับ โหลดนะฮะโหลดของ เชื่อมต่อกับโหลดของ charger นะครับแล้วก็ตั้งต่ำตัดไว้ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ นะระบบก็จะตัดการทำงานอินเวอร์เตอร์ก็จะดับไปนะครับ นะแล้วก็มีสวิตช์ ซึ่งจ่ายไฟให้กับดีเลย์ อ่าซึ่งจ่ายไฟให้กับดีเลย์แล้วก็นำดีเลย์ตัวนี้ไปเปิดสวิตช์ให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับคือเปิดด้านนอกได้เลยนะฮะ ก็ไม่ต้องมาเปิดด้านในครับครับ อ่ามาถึงวิธีการใช้งานนะครับ นะตั้งแต่ ด้านนอกเลยฮะ ขั้นแรกเราเปิดไฟ ดี ซี ก่อนครับสีเหลืองนะฮะ อินเวอร์เตอร์ก็จะ ทำงานนะฮะเปิดใช้งานและอินเวอร์เตอร์ ติดแล้วฮะ นะแล้วก็เปิดไฟ เอ ซี ฮะ นะครับ นะ นะมิเตอร์ เอ ซี ก็จะขึ้น นะสองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์ ครับตอนนี้ยังไม่มีโหลด ยังไม่มี อ่าไฟที่ออกไปใช้งาน นะครับเพราะว่า นะสาธิตว่าเปิดการทำงานอย่างไรนะฮะ ว่าก็ ไฟที่ใช้งานก็เคยสาธิตไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีอ่า ที่จุดบุหรี่เอาไว้เสียบ นะไฟก็ได้ หรือว่าเสียบพัดลม นะที่มีแบบ ที่จุดบุหรี่นี่อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็มีโวลต์บอกนะฮะ นะตัวนี้มันมาเป็นชุดนะ แล้วต่อไปก็เป็นนะ ยู เอส บี นะครับ นะห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ นะครับที่ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์หรือว่า iPad iPhone นะก็ได้นะฮะ แล้วก็มีพัดลมนะเวลาที่ ใช้กลางวันร้อนๆนะฮะมีแสง มีแสงโซลาร์เซลล์ช่วยด้วยในการ นะใช้งานก็เปิดพัดลมช่วยได้ครับ นะครับก็จะค่อนข้างจะแรงอยู่นะฮะเอาไว้ช่วย นะสำหรับ อินเวอร์เตอร์นะครับนะอินเวอร์เตอร์ที่เรา อ่า มันร้อนนะกลางวันช่วงกลางวันกลางคืนก็ใช้พัดลมอินเวอร์เตอร์ระบาย ปกติครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะเพราะใช้โหลดไม่หนัก นะครับอย่างต่อเนื่องครับนะอย่างเช่นก็ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์หรือว่า หนึ่ง แอมป์เต็มที่นะฮะไฟ เอ ซี นะส่วนไฟ ดี ซี ก็ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด แอมป์ นะครับเต็มที่นะฮะ ที่เราจะใช้งานอย่างต่อเนื่อง เพราะอินเวอร์เตอร์ค่อนข้างตัวเล็กมากนะฮะที่เราเห็นกันเนี่ย ตัวค่อนข้างเล็ก นะครับ นะตัวค่อนข้างเล็กมากเลยนะตัวนิดเดียวจริงๆนะครับดูมือดิดูมือผมนี่ตัวเล็กนิดเดียว นะระบบนี้ก็เป็นระบบจิ๋วก็ว่าได้นะฮะ นะพัดลมทำงานค่อนข้างจะเย็นอยู่ นะสามารถเป่า นะอินเวอร์เตอร์ให้ เย็นลงแล้วก็ ทำให้ข้อต่อต่างๆเนี่ยมันไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็เราก็จะใช้โหลดหนักมากเกินไป นะในสเปคบอกว่า หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ เรา อย่าใช้ เต็มที่ของเขาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวัตต์ที่มันพีคขึ้นสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ นะมันจะพีคอยู่ครึ่งเดียวครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้สักประมาณสักหกร้อยวัตต์เต็มที่นะครับ นะ <laughs> ไม่ต้อง แบบใช้เต็มเต็มที่ครับจะเกิดความเสียหายได้มี นะ นะ คนเพื่อนบ้านนะฮะเคยใช้เอา มาใส่กับปั๊มน้ำนะฮะ พังเลยครับนะซ่อมไม่ได้ครับไม่ใช่ฟิวส์ขาดด้วยไฟภาค เอ ซี ไม่จ่ายแล้วก็เวลาเปิดไปเปลี่ยนฟิวส์ใหม่ก็ฟิวส์ก็ตัดขาดหมดนะฮะ นะซ่อมไม่ได้นะฮะ นะ แต่อาจจะมีช่างซ่อมได้แต่ผมซ่อมไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็ นะคร่าวๆนะฮะนะแต่ก็ค่อนข้างจะยาวอยู่อยู่หน่อยครับคลิปนี้ครับ เพราะว่า อธิบายนะในการ ในในรายละเอียดของตู้ชุดนี้นะฮะ นะ <coughs> ก็ใช้มาได้ สี่ห้า วันแล้วนะฮะนะใช้ปกติเลยนะฮะ นะเปิดทีวีเครื่องเดียวนะฮะหกสิบห้านิ้ว นะเครื่องเดียวก็พัดลมหมุนเอ้าแล้วฮะ นะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะชุดนี้คร่าวๆก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ต่อมาถึงแบตนะครับแบตเนี่ยผมหาซื้อมือสองมาแอมมันไม่เท่ากันละครับ นะผมเข้าไปซื้อมานะไว้ใช้งานนะไม่ได้อะไรมากไม่ใช่โหลดหนักมากอะไรมาก นะถ้าจะใช้งานจริงๆที่ตามสเปคที่ตั้งใจไว้เลยก็คือว่าพัดลมหนึ่งตัวหลอดไฟหนึ่งหลอดชาร์จแบตโทรศัพท์สองเครื่อง ในระหว่างการทำงานครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ นะนะในในระหว่างการทำงานก็จะใช้อยู่ไม่เท่าไหร่นะครับพัดลมก็คงจะไม่ทำงานเท่าไหร่แต่ช่วงกลางวันอะไรแบบนี้ก็อากาศมันร้อนหน่อยก็เปิดพัดลมช่วยได้นะฮะ ตู้ชุดนี้ครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับก็พอสมควรแก่เวลานะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด นะกดไลค์นะครับกดนะ นะดูนะครับคลิปของผมด้วยนะครับนะพลังงานแสงอาทิตย์ ทำใช้เองนะอยู่ที่บ้านนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ